ตอนนี้เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ฝึกเกี่ยวข้องกับการคูณตัวเลขสามหลักนะครับ ตั้งแต่แบบฝึกหัดที่ สามจุดหก ไปมันจะทำการคูณตัวเลขตั้งแต่สามหลักขึ้นไป แล้วก็ตัวเลขที่มากกว่าสามหลักด้วยนะครับ งั้นมาลองดูกันก่อน จากตัวแบบฝึกหัดที่เขาให้เราทำนะครับ เราจะเห็นว่ามีตารางแล้วก็มีตัวเลขนะ สองร้อยสามสิบห้า คูณกับ เก้าร้อยสิบแปด นะครับ เราจะต้องเอาตัวหนึ่งตั้งนะครับ เอาตัวหนึ่งคูณนะครับ แล้วได้คำตอบอะไรออกมา ไปพิจารณาหาความสมเหตุสมผลเหมือนกับแบบฝึกหัดที่ผ่านมาครับ เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ฉะนั้นเขาให้ตัวตั้งมาเป็น สองร้อยสามสิบห้า นะครับ เราก็เขียนไปตามเขานะครับ สองร้อยสามสิบห้า แล้วก็คูณด้วยอะไรครับ เก้าร้อยสิบแปด นะครับ โอเค เราก็จะได้ตัวตั้งและตัวคูณเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็คูณครับทีละตัวทีละหลักนะครับ แปด ห้า สี่สิบ นะครับ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เป็น ยี่สิบแปด ทดสองครับ แปด สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ได้ สิบแปด คูณด้วยหลักแรกก็คือหลักหน่วยนะครับ แปด คูณ สองร้อยสามสิบห้า ได้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ครับ ทีนี้หลักที่สองนะครับ สิบ นะครับ หลักที่สองเป็นเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งคูณห้าได้ห้าครับ หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณสองได้สอง ความที่มันเป็นหลักสิบนะครับ มันจะมีศูนย์อีกตัวหนึ่งเนาะ ฉะนั้นใส่ให้ครบครับ ต่อไปหลักที่สาม หลักร้อยนะครับ เก้าห้า ครับ เก้าห้า สี่สิบห้า ครับ ทดสี่เหมือนเดิมครับ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ครับ ใส่หนึ่ง ทดสาม เก้าสอง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ เก้านี่เป็นหลักร้อยนะ ฉะนั้นศูนย์ให้ครบครับ โอเค หลักร้อย ร้อยมีศูนย์สองตัวนะ จากนั้นเราทำอะไรต่อครับ ถึงตรงนี้ ทำการบวกครับ ใช้ตัวเลขทั้งสามตัวเอามาทำการบวกกันนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ แปดบวกห้าบวกศูนย์ได้สิบสาม ทดหน่อยนะครับ แปดบวกสามนะครับ บวกห้า ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย แปด สอง สิบหก เป็นสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งบวกสองบวกหนึ่งได้สี่ทดหนึ่งเป็นห้าครับ หนึ่งไม่มีตัวบวกนะครับ สองไม่มีตัวบวก บวกกับศูนย์นั่นเองครับ ฉะนั้นเราได้คำตอบออกมาแล้วครับว่า เท่าไหร่ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถูกต้องไหมนะครับ คิดด้วยนะครับ ดูว่า คิดถูกคิดผิดตรงกันหรือเปล่า อย่าลืมตามนั้นแล้วกันเนาะ มาดูครับ สองร้อยสามสิบห้า มีค่าประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองร้อย เนาะ สองร้อย เพราะเราปัด สามสิบห้า ทิ้งไปนะครับ เป็นเลขกลมๆนะครับ เก้าร้อย ครับ นะฮะ สำหรับ เก้าร้อยสิบแปด ก็เหลือ เก้าร้อย ฉะนั้น พิจารณาความสมเหตุสมผลเราเอาค่าประมาณมาคูณกัน ก็คือ สองร้อย คูณกับ เก้าร้อย ความง่ายอยู่ที่ เหลือแค่ สองคูณเก้า นะครับ ได้ สิบแปด ศูนย์ของ สองร้อย มี สอง ตัว และศูนย์ของ เก้าร้อย มี สอง ตัว นะครับ ใส่ไปให้ ครบเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ ดูแล้วเป็นยังไงครับ สมเหตุสมผลไหม เรายังตอบได้ว่าเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าไม่ได้ห่างกันนะฮะ อยู่ที่ลักษณะของหลักแสนทั้งคู่ ฉะนั้นเราตอบไปเลยครับว่า สองแสน หนึ่งหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยสามสิบ ที่เราคูณออกมาได้เนี่ย เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลครับ ห่างกัน แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นการประมาณเนาะ เราก็จะสามารถทำการเขียนคำตอบได้ครับ อันนี้เขียนเป็นเลขไทย โอเค ดูนิดนึงก่อน โอเคนะครับ ได้ครับ ไปดูข้อที่สองกันเลยครับ ข้อที่สองนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คูณด้วย หกร้อยสี่สิบเก้า นะ ตัวอะไรตั้งครับ สามร้อยเจ็ดสิบ ตั้ง คูณด้วย หกร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เราจะทำการคูณ ทีละหลักครับ เก้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ นะครับ เก้าหลักหน่วยนะ เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม นะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม นะครับ ได้ สามสิบสาม ที่นับนี่ก็คือทดนะ โอเคนะครับ สี่ นะครับ ต่อมาเป็นหลักสิบนะครับ สี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ครับ เจ็ดคูณสี่ สี่คูณเจ็ดได้ ยี่สิบแปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ใส่แปดทดสองนะครับ สี่ สาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ครับ ได้ สิบสี่ โอเคนะ สี่เป็นหลักสิบนะครับ ฉะนั้นจะต้องใส่ศูนย์เพิ่มให้เป็นหลักสิบนะ ก็จะได้ สี่ คูณกับ ก็คือ สี่สิบ คูณกับ สามร้อยเจ็ดสิบ ได้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย เนาะ หก คูณศูนย์ครับ หก หลักร้อยคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ หก เจ็ด สี่สิบสอง เจ็ด หก สี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้ทดเยอะจัง หก สามสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ ได้ ยี่สิบสอง นะ หก สามสิบแปด ทดสี่ นะครับ ตอนนี้บวกกันครับ ขีดยาวนิดนึง แล้วก็เอามาทำการบวกกันนะ อ๋อ ลืมไปตรงนี้มันเป็นคูณด้วยหลักร้อย ฉะนั้นจะต้องมีศูนย์อีกสองตัว โอเคนะครับ บวกกันได้ศูนย์นะครับ บวกกันได้สาม บวกกันได้สิบเอ็ด นะครับ บวกกันได้สิบ บวกกันได้สี่ และสองตัวเดียวไม่มีตัวบวกนะครับ บวกกับศูนย์ได้สองนะครับ ได้คำตอบออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ลองพิจารณาความสมเหตุสมผลดู สามร้อยเจ็ดสิบ มีค่าประมาณอยู่ที่ สี่ร้อย ค่าประมาณมันเต็มร้อยเนาะ หกร้อยสี่สิบเก้า ค่าประมาณอยู่ที่ไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ ไม่ถึง หกร้อยห้าสิบ ก็จะต้องตัดข้างหลังให้กลายเป็นเลขศูนย์ไป ฉะนั้นเราจะเอาตัวเลขค่าประมาณมาคูณกัน เพื่อพิจารณาหาความสมเหตุสมผลนะครับ สี่คูณหก หกคูณสี่ ได้ ยี่สิบสี่ ศูนย์ของ สี่ร้อย มีสองตัว และศูนย์ของ หกร้อย มีสองตัวนะครับ เราจะได้คำตอบมาเป็น สองแสนสี่หมื่น ใกล้เคียงกันไหมครับ อันนี้ อันนี้ใกล้กันเลยครับ ต่างจากข้อตะกี้นะ ก็เป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลนะครับ วัตถุประสงค์ก็ที่ทำการตรวจเช็คก็คือ เพื่อทำการตรวจเช็คหลักในการตั้งตรงนี้นะครับ เพราะ สี่ มันคูณมันจะต้องมาอยู่ตรง ตรงนี้ใช่ไหม สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์เนี่ย หกคูณศูนย์ หก ศูนย์ตัวแรกจะต้องอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนศูนย์ตัวนี้ก็คือเพราะว่า สี่ เป็นหลักสิบ ศูนย์ สอง ตัวนี้เพราะว่า หก เป็นหลักร้อยนะครับ อ่า ฉะนั้นมันจะต้องอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดว่าเราทำผิดแล้วเนี่ย หลักมันจะขยับใช่ไหม อาจจะเอาสองไปตรงกับหนึ่ง หนึ่งไปตรงกับสาม อะไรอย่างนี้ครับ ทำให้หลักมันผิด ฉะนั้นอาจจะได้บวกออกมาแล้วนะครับ บวกตรงนี้ออกมาแล้วกลายเป็นหลักหมื่น การพิจารณาความสมเหตุสมผลก็คือจะได้เรื่องของหลักเป็นหลักนะครับ ว่าเออมันมันครบหกหลักเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อย่างข้อที่ผ่านมาข้างบนนั้นก็คือตัวเลขห่างกันค่อนข้างเยอะ แต่เราก็ยังบอกว่ามันสมเหตุสมผลนะครับ เพื่อเป็นลักษณะของการพิจารณาว่าครบหกหลักมากกว่านะครับ มากกว่าว่าใกล้เคียงกัน อ่ามากน้อยขนาดไหน ทีนี้เราจะต้องตอบแล้วครับ เขียนเป็นเลขไทยตอบนั่นเองครับโอเคครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ หน้า ห้าสิบเอ็ด ก็ง่ายๆนะครับ ถึงจะคูณด้วยเลขสามหลักยังไงมันก็คูณทีละตัวเนาะ ก็เหมือนกับการคูณหลักเดียว แต่ว่าทำการคูณแล้วผลลัพธ์ที่ทำการเขียนต้องตั้งหลักให้ตรงนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันที่หน้าที่ ห้าสิบสอง ครับ